สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุปที่เซียนให้มาเนาะค่ะ ทุกเซียนที่ให้มา ว่าจะเป็นยังไงจะเป็นของใครมั่งเรามาติดตามชมนะคะ นี่เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้องแยกสองคลิปเนาะค่ะ เพราะว่า เซียนเซียนให้มาหลากหลายเนาะค่ะอ่ะ เรามาติดตามชมว่าของใครจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะ เพราะว่าของปู่โคราชเข้าไปแล้วสี่งวดติดๆเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่แห่งหนตำบลไหนเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปเราไปดูตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนกันค่ะ ว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ไหมจะเข้าจะปังอีกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่โคราชนะคะ ของปู่โคราช เข้าไปศูนย์สี่สี่ศูนย์เป็นพระเอกเลยเด้อค่ะเด้อของปู่เนาะ เป็นดาราประจำกลุ่มเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเข้ามาแล้วสี่งวดติดติดเด้อค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับอาจจะจำได้เนาะถ้าแต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นแฟนคลับ เพราะว่ามาดามลงคลิปให้แล้วนะคะ เมื่อวานเนาะ ลงคลิปให้แล้วเมื่อวาน แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไปติดตามชมวันนี้เราไปใหม่เนาะเพราะว่าของปู่ถือว่าเดินดีสุดๆนะคะ เข้าไป สี่งวดติดเด้อค่ะ วันนี้เรามาจับตามองว่าของปู่จะเข้าจะปังอีกไหมยังไงก็กราบขอบุญขอบคุณปู่โคราชเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ ถือว่าเดินดีสุดๆนะคะ ถึงจะหลายหางแต่ก็มีตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ ถึงจะหลายหางแต่ก็มีตัวเน้นตัวเจาะให้เด้อค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของโคราชเนาะค่ะ ปู่ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับเจ็ดสองตัวเก้าหาง หกเจ็ดหกหนึ่งหกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสาม ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่เด้อค่ะอ้าวยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องด้วยเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอปอยเปตนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับอปอยเปตมาดามไม่ได้ลงให้เนาะเมื่อวานเนาะ วันนี้เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ของอปอยเปต กอดคอกันมานะคะ ของอปอยเปตกอดคอกันมานะคะเจ็ดกับห้าเนาะ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงใครเป็นแฟนคลับของอปอยเปตเตรียมตัวแคปหน้าจออปอยเปตให้วันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เจ็ดกับเก้าสองตัวหกหาง เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้า หนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งสามหกสาม เก้าสามนะคะสามตัวสามหางเด้อค่ะ สามตัว เจ็ดหกสามหกเจ็ดเก้า เก้า หนึ่งเจ็ด อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเปตนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งสามหกสาม เจ็ดเก้าสามตัวสองหางตัวเน้นตัวเจาะ เจ็ดหกสาม เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ หลวงพี่แขกนะคะของหลวงพี่แขกยังถือว่า ยัง ยังไม่หลุดเนาะค่ะ เป็นของหลวงพี่แขกถือว่ายังไม่หลุดนะคะ รูดเจ็ดผ่านสลุยเนาะค่ะเนาะ เจ็ดมานะคะอย่าลืมว่าของหลวงพี่แขกเดินดีมากเหมือนกันอะเตรียมตัวแคปหน้าจอแฟนคลับของหลวงพี่แขกยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ หลวงพี่แขกด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้ของหลวงพี่แขกให้มาเน้นๆเจาะๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอสำหรับแฟนคลับเนาะ หลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับหกสองตัวหกหาง สองตัวห้าหาง ลดหน่อยถอยลงแล้วเด้อค่ะ เหลือน้อยมากแล้วเน้นให้แค่สองหางเด้อค่ะ ห้าหางก็จะมีสองตัวห้าหางก็จะมีหก เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่นะคะอ่ะ แล้วก็สามตัวหกหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะวงกลมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หกเจ็ด เจ็ดหนึ่งสามตัวเน้นทั้งสองหางนะคะหกหกเจ็ด หก หนึ่งหกเจ็ดนะคะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของใคร เป็นของอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะเป็นของอยอดบุรีรัมย์ของอยอดยังไม่หลุดเด้อค่ะถือว่าเดินดีมาก รูดเจ็ดยังมาแล้วก็ให้แค่สี่หาง ไม่เยอะ ไม่หลายหาง เตรียมตัวแคปหน้าจอนี่จะเป็นของอยอดให้มา รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับสี่ สองตัวสี่หาง เก้าสามเก้าสี่ สี่สองห้าห้า สามตัวสามหางห้าเก้าสามห้าเก้าสี่เจ็ด สี่สอง สี่ตัวสองหางห้าห้า เก้าสี่ สามห้าเก้าสาม แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเก้าสามเก้าสี่ สามตัวเน้นสองหางห้าเก้าสามห้าเก้าสี่นะคะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอยอดบุรีรัมย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของใครถ้าแคปหน้าจอแล้วเนาะ เป็นของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะงวดก่อนของปู่ศูนย์เจ็ดเข้าเด้อเนาะแมน สี่แปดตรงๆแล้วงวดที่ผ่านมา อ่ะวันนี้เรามาติดตามชมว่าปู่ศูนย์เจ็ด จะเข้าจะปังจะผ่านอีกไหมเนาะค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้มา รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับสาม สองตัวเก้าหาง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สอง สี่สาม สี่หนึ่ง สี่ห้า ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ มีให้แค่สองหางเด้อ เพราะว่าปู่เน้นสองเนาะ หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์สองนะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลุงส่งนะคะ เป็นของลุงส่ง ของลุงส่ง งวดที่ผ่านมาไม่ผ่านเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับลุงส่งนะ อ่ะทุก เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาบอกขอลุงส่งแน่ว่าสั่นลงให้แล้วเด้อค่ะ อ่ะเข้าไปติดตามชมได้นะคะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับสี่ สองตัวหกหาง เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า เก้าสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สามตัว สี่เก้าศูนย์ สี่หนึ่งเก้า เก้าสี่หนึ่ง ตัวกลับเป็นตัวนี่ มันกลับไปกลับมาซื่อๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาแล้วก็สี่ตัวสามหาง เก้าสี่เก้าศูนย์ ห้าสี่หนึ่งเก้า ห้าเก้าสี่หนึ่งนะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่ง ตัวเน้นตัวเจาะ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง สามตัวเน้นทั้งสามหางนะคะ สี่เก้าศูนย์ สี่หนึ่งเก้า เก้าสี่หนึ่ง นะคะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่ง ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ